อ๋ออ๋อมีสัมภาษณ์ก่อนครับโทษทีฮะ
ตกใจหมดเลยแบบถ้าไม่คิดไม่ทันแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ทุกคนปรบมือให้กับต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
มา ขอบคุณครับ
ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างออฟโรดหน้าน้องเขาหวานกว่าพี่โอ๊ตอีกอะ หวานไหม คนไหนขี้อ้อนกว่ากันบอกหน่อยได้ไหมคะ คนไหนปล่อยมุกฮาที่สุดบอกหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห
นี่
เห็นไหมเนี่ยพี่โอ๊ตนะเอาจริงๆพี่โอ๊ตมีความรู้ของสองคนน้อยมากแต่ว่าแฟนๆบอกพี่ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งสองท่านเนี่ยก็จะมีบทเพลงให้ฟังอีกแต่ว่าพี่โอ๊ตอยากจะมีคำถามอยากจะถามกันพี่เห็นเราใส่สวยมากผ้าพันคอต้าห์อู๋
นี
ครับ
่
แบรนด์ของคนไทยใช่ไหม
ใช่ของคนไทยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยผมไม่เคยใส่ผ้าพันคอแบบนี้เลยนะแต่ว่ามันดูดีไหมครับ
ค่ะ ดูดีไหม ถ้าต้าห์อู๋มีเราต้องมีด้วยไหม ต้องมีนะ
ใช่
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของงาน ShowPow ที่วันนี้น้องต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดเนี่ยเป็นเกียรติมากๆที่เป็นคู่แรกที่มางานวันแรกของเรา
โอ้
เราคือซอฟต์พาวเวอร์นะ
ครับ
ถ้าพี่โอ๊ตพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเดี๋ยวพี่โอ๊ตถามต้าห์อู๋กับออฟโรดก่อนนึกถึงอะไร
จริงๆในประเทศไทยมีหลายอย่างที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
อืม
เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
หรือแม้กระทั่งซีรีส์นะครับผมหรือว่าเป็นซีรีส์วายผมว่าหลายๆอย่างเลยที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราผมเชื่อเหมือนกันว่าแฟชั่นไทยครับก็จะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้เหมือนกัน
ครับ
ออฟโรดล่ะคิดเหมือนต้าห์อู๋ไหมคะ
ผมคิดเหมือนกันเลยครับจริงๆเรื่องของแบบผลไม้อะไรด้วยครับจริงๆแบบว่าบ้านเราก็ขึ้นชื่อแล้วก็เรื่องของแฟชั่นอย่างที่แบบมาชาวต่างชาติทุเรียนเนี่ยราชาหรือราชินีของผลไม้ก็อยู่ที่ไทยอ่า
ค่ะ ถ้าถามออฟโรดชอบทานอะไรผลไม้
ผลไม้เหรอครับจริงๆเนี่ยผมชอบหลายอย่างมากแต่ที่มากที่สุดผมชอบมังคุด
มังคุดอ่ะต้าห์อู๋ล่ะคะ
ใช่มังคุดครับ
ผมชอบละมุดฮะ เชื่อมโยงกันดีเราเล่น
เออ
แต่ว่า
เนาะ
จริงๆผมก็ชอบหลายอย่างครับช่วงนี้แบบวันนี้ก็เพิ่งสั่งผลไม้มาล่าสุดวันนี้ผมสั่งสับปะรดมากินเกลี้ยงเลย
ค่ะ โอ้
ใช่สับปะรดภูแล
อ่า
ชอบใช่ไหมเอางี้ละกันสมมุตินะถ้าวันหนึ่งเราอยากจะมีสินค้าของเรา
อืม
ที่เป็นสินค้าจาก ของเมืองไทยคนไทยนี่แหละ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ถ้าต้าห์อู๋กับออฟโรดจะเลือกทำสินค้าคุณจะหยิบจับอะไรที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเอง
ครับ ก็ที่ผมคิดไว้ผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกครับผมผลไม้ครับผลไม้เนี่ยแบบบ้านเราเป็นแบบเมืองเกษตรกรรม
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็อร่อยผมเลยรู้สึกว่าผลไม้เนี่ยครับบ้านเราเนี่ยคือราคาแบบในแต่ละฤดูกาลถือว่าออกดอกออกผลดี
ค่ะ ค่ะ
หวานอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่านี่แหละครับจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีให้กับคนไทยได้ครับ
แล้วต้าห์อู๋ล่ะคะ
จริงๆผมก็มีแผนคิดไว้บ้างแล้วนะครับก็อย่างเช่นแฟชั่นเหมือนกันครับผมในเรื่องของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าประเทศไทยอะครับอย่างแฟชั่นเนี่ยเราก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันที่ต่างชาติเขาก็ชอบไม่ว่าจะเป็นแบบลวดลายที่เป็นลายแบบดอกไม้ไทยหรือว่าเป็นลาย
จ้ะ เดี๋ยวพี่โอใส่ได้ไหม
ใช่ลายผ้าไหมลายช้างอะไรแบบเนี้ยครับรู้สึกว่าเฮ้ยคนต่างชาติเห็นแล้วเขาก็ชอบเยอะมาก
ได้เลยนะ
ครับ
วันนี้นะเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะพาสองคนเนี่ย
ครับ
ไปเจอกับไทยดีไซเนอร์ เราจะมีช่วงไลฟ์ด้วยเผื่อว่าเป็นไอเดียให้ต้าห์อู๋กับออฟโรดได้ทำสินค้าในอนาคต
ครับ
รับรองต้องว้าวแน่แต่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือของไทยดีไซเนอร์แต่ก่อนที่เราจะพบกับทั้งสองท่านกับอีกสองบทเพลงกันอยากจะฝากให้ทุกคนนั้นมาติดตามแล้วก็เที่ยวงานโชว์ของเราเพราะว่าเรามีเริ่มต้นวันที่ถึง 23 ธันวาคมที่ M Glass EMSPHERE นะคะเชิญค่ะ
ครับผมก็ฝากทุกคนนะผมมางานโชว์พาวนะครับผมของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผมที่จัดขึ้นนะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบส่งเสริมนะครับผมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแล้วก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างให้ทุกคนได้เลือกซื้อนะครับผมเป็นคนไทยก็สนับสนุนของคนไทยด้วยกันนะ แบบสนับสนุนด้วยกันนะครับผม <coughs> ครับ
ต้าห์อู๋ฝากอะไรให้กับแฟนๆวันนี้บ้างวันนี้เรามีไลฟ์ด้วยนะใน THTI ด้วยนะคะเชิญค่ะ
ก็สวัสดีทั้งแฟนๆทั้ง on ground แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นงานที่ส่งเสริมเขาเรียกว่าไทยใช้ไทยจ่าย ไทยจ่าย
ใช่จ้ะ
เรา
อ๋อเราเหรอ
เรา
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบรนด์ของพวกเราเป็นแบรนด์ที่คนไทยทำขึ้นมา
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราหันมาให้คุณค่ากับแบรนด์ไทยเนี่ย มันก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มี value มากๆ แล้วก็มันจะส่งเสริมให้แบบหลายๆอย่างมันเคลื่อนไปได้ไกลๆขึ้นด้วย อย่างเช่นผมเชื่อว่าอย่างอินฟลูเอนเซอร์หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่ดังๆเองเนี่ยเขาก็ยังใส่เสื้อผ้าแบรนด์ไทยได้เลยเวลาออก่ต่างๆ
ใช่ ใช
รู้สึกว่าผมเองผมใส่หลายครั้งแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายแบรนด์เกือบจะทุกๆแบรนด์เลยที่มี cutting ที่เป็นเอกลักษณ์และสวยมากๆ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับไม่จำเป็นต้องเป็นไอดอลหรือว่าจะเป็นศิลปินก็ได้ผมว่าทุกคนลองมาเดินดูก่อนเปิดใจให้กับแบรนด์ไทย เพราะว่าจริงๆมันก็ยังมีหลายๆอย่างที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเดินดูได้นะครับผมที่
ใช่
EMSPHERE นะครับตรงนี้นะครับกับงานโชว์พาวครับ
สองคนนี้ยังไม่เหนื่อยเนาะพี่โอ๊ต
ใช่ ไม่เหนื่อยครับ
เดี๋ยวสิ
ชิลไหม
ยังขออีกสักสองสามเพลงได้ไหมอะ
ได้ครับ
ทุกคนพร้อมฟังไหมคะ ทุกคนพร้อมรับความสุขจากต้าห์อู๋และออฟโรดหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือกับต้าห์อู๋ออฟโรดสักครั้งหนึ่งค่ะ